ถึงบ้านแล้วนะคะ
โอเค
เมื่อกี้ถามพี่เขาว่า ขุดยากไหมพี่เขาเหงื่อท่วมตัวเลย
เพิ่นขุดลึกอยู่นะ ลึกอยู่ลึกแบบแน่นเลยแหละ สี่สิบเซนมาตรฐานใช่ไหมพี่
เข้า
สี่สิบเซนมาตรฐาน
เข้าได้อยู่เนาะรถพี่
อันนี้เข้าได้ก็โค้งมาแล้วเข้ามานี่เลย เข้ารถรถเข้าได้
อืม ตรงฝั่งนี้นะคะก็จะทำรั้ว เข้าไปแนวตรงนี้เพราะว่า
เป็นรั้วลวดหนาม เป็นรั้วลวดหนาม แล้วก็ฝั่งของบ้านมุกก็เป็นรั้วลวดหนามด้วย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยบริเวณเนี้ยมันก็จะโดนล็อกไว้กันคนเข้าไปได้
ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวพาดูที่พี่เขาขุด
อ่ะ พาไปดู
รั้ว ก็จะขุดตรงนี้เสาแรกนะคะ
ความลึกก็สี่สิบเซนเม ลึกสี่สิบเซน แบบแน่นเลยแหละ
อืม
ไม่ขยับแน่นอน
เป็นเสารั้วที่
อ๋อ พ่อกวางเท้า ตีมันขยับออกมาอีก ก็เลยต้องขุดลึกหน่อยขุดกว้างหน่อย
เอาเสารั้วมาจากตรงสวนผักด้านในนะคะ
ครับ
ก็คือปูนทับ
อันนี้เทปูนทับไหม เทปูนทับด้วย
ย้ายไม่ได้แล้วนะพี่เนย
แต่ไม่ได้ <laughs> ก็นี่แหละแน่นละ เทปูนใส่แล้วก็ เทปูนใส่แล้วก็กลบดินเข้าไปอันนี้ก็เป็นรั้วเป็นแนว
แล้วก็เป็น อันนี้สาม
สาม
สี่
สี่ห้าหก
เข้าไปถึงข้างในเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้มันแปลนแล้วก็จัดพื้นที่ใหม่
จัดพื้นที่ใหม่
ตัวนี้ ตัวนี้คนละระดับครับตัวนี้สองเมตร
ครับ
ตัวนี้เมตรแปดสิบ
อันนี้สองเมตรอันนั้นเมตรแปดสิบ
ครับเสา
อันนี้เสาสูงเพราะอยู่แนวแนวข้างถนน
ครับ ไม่เป็นไร ว่าตัวนี้เอาสองเมตรมาใส่หมดเลย
ครับครับ
ว่าเอาอยู่ข้างในออกมาหมดเลย
พอดีพอดี
ตัวเมตรแปดสิบนี่ครับใส่หน้ามันจะเหลืออยู่ประมาณสองต้น
ครับ
กินข้าวก่อน
ครับผม
ค่ะ
ไปไปดูอีกอีกรอบหนึ่ง
นี่นะ
อีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งที่เขาน่าจะขุด เสร็จแล้ว ตรงบริเวณนี้จะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ ปิดไม่ให้รถเข้ามา เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง บ้านฝั่งน้องมุกเนาะ เพราะว่าตรงนั้นก็จะกั้นเหมือนกันค่ะ
<coughs> ตรงโซนตรงนี้นะครับคือมันจะเป็นแนวที่ อยู่ ตรงบ้านของมุกแล้วก็โซนของพื้นที่ด้านหน้าซึ่งบางที เอฟ ซี เข้ามาจอดรถ เราก็กั้นเป็นแนวไว้ซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงรั้วลวดหนามเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยบางอยู่ บางตามันก็จะกลมกลืนกันไปกลมกลืนกันไป กลมกลืนกันไปนะครับก็ เอฟ ซี ที่มาหรือว่า บางทีคนที่มาเนี่ยเขาก็จะ
อ่ะ
ได้อะไรนะ
จะติด
อ๋อ
ไม่ให้พี่เมย์ติดเข็ม
เจ้าเจ้าภาพมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
อ๋อเจ้าภาพวันนี้มีรำนะครับน้องมุก จริงๆอ่ะตอนแรกว่าจะรำตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ารอเจ้าภาพ
ใช่ อืม
รอเจ้าภาพมา
เจ้าภาพจะมาเอง
เจ้าภาพมาเอง
ลาเต้
ก็เป็นวันนี้
เอาปิดประตูให้ด้วยนะมุกข้างหน้า
อืม
ฝนตก
ฝนตกแล้ว โอเคส่วนรั้วตรงเนี้ย คือเราซื้อมาตั้งนานแล้วนะผมแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งก็กะว่าจะเป็นตั้งในแนวประมาณนี้แหละอันนี้คือรั้วที่กั้นไม่ให้รถ รถรถเข้าไป รถ รถเข้าไปด้านใน
ชีต้าชีต้า ชูก้า
เกิดอะไรขึ้น
พอดีประตูฝั่งนู้นไม่ไม่มีคนปิด
อ๋อ
เดี๋ยวหมามันออกไปเพราะมันเห่าพี่ที่เขามาขุดรั้วไง
อ๋อ แกเห่าคนมาขุดรั้ว
คือ ปกติอะเวลามีมอเตอร์ไซค์เข้ามาตรงเนี้ยหมาเขาจะเห่านะคะแต่ว่าเนื่องจากเมย์กับพี่เนี่ยจำกัดบริเวณน้องให้อยู่ในรั้ว ก็เลยทำการกั้นแนวเขตรั้วมาเพิ่มเพราะว่าน้องหมาเขาอยู่ในรั้วนี้แล้วไง
อืม
ในช่วงเช้าเนาะช่วงกลางวัน
ก็ทำให้รถที่จะเข้ามาเนี่ย ถ้าจะผ่าตรงนี้ไปน่ะจะเข้าลำบากมากขึ้น
ก็คือเข้าไม่ได้แหละตรงนี้
เข้าไม่ได้เพราะเรามีตัวตัวกั้นตรงนี้
ใช่ก็จะจอดได้แต่ข้างหน้า กัดด้านข้างฝั่งนู้นหน่อยนึง
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรก็เข้าไปไม่ได้แล้วเป็นเป็นเป็นส่วนส่วนไปก่อน
เอาเป็นส่วนที่รถจะไม่สามารถเข้ามา
เข้าไปในบ้านแค่นั้นพอแล้ว
ในบ้านแล้วก็ออกไปทางนู้นได้ค่ะ
ใช่ ก็เป้าหมายของรั้วนี้ก็คือไม่ให้รถขับรถเข้ามา
ใช่
แล้วคนก็อยู่แค่บริเวณข้างนอก
ค่ะ
ตรงส่วนนี้ก็จะมี ก็จะมีรั้วให้ บังหมดแล้ว
ตรงนู้นก็เข้ามาจากทางนู้นไม่ได้นะคะ
เข้ามาไม่ได้ ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นรั้วสูง
ก็จะได้เอารั้วจากในสวนผักมาใช้ เพราะว่าหมา หมามันเข้าไปได้นานแล้วแหละสวนผักอะ
รั้วสวนผักอะตอนแรกเราเราตั้งเพราะว่าเรากะว่าไม่ให้หมามันเข้าไปใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
มันปิดไม่อยู่ละ ก็เลยเอามาล้อมล้อมให้รถเข้ามาแทน
ใช่
ก็ดึงจากของเก่าเนี่ยแหละมาวางจะได้ประหยัดงบ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อรั้วใหม่นะครับเป็นรั้วเก่าเสียแต่แต่ค่าแรงเพิ่มเติม
ค่าลวด
กับค่าลวดค่าลวดก็ไม่กี่บาท กับค่าแรงแค่นั้นเองส่วนค่า ตัวเสารั้วเนี่ยก็คือ มีอยู่แล้ว ก็ไล่ไปถึงนู่นเลย ถ้ารถใครจะฝ่าเข้าไปในนั้นก็คงลำบากเหมือนกัน
อืม
โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เพิ่ม เพิ่มรั้วลวดหนามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างไว้ป้องกันบริเวณด้านในแล้ว นะครับด้านใน ไม่ให้รถหรือว่าไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ค่ะ
แบบนี้ไหมนี่
ม้วนหนึ่งมันมีกี่เมตร
เออเขาบอกว่ายาว อันนี้บอกว่ายาวกว่าเดิม เดี๋ยวดู หกสิบสามเมตร ก็ต้องใช้สามม้วน สามม้วนเพราะว่าของเรามัน อ่ายี่สิบ สองสี่
กี่ม้วนยี่เส้นเดียวเหรอ
สี่สี่สิบหกประมาณร้อยหกสิบเมตร
เส้นเดียวจากลวด เอ้ยจากรั้ว
รั้วน่ะ ความยาวประมาณสี่สิบเมตร
ก็คือเส้นเดียว
เส้นเดียว
ไม่ได้มีสองเส้น
ถ้า จะใช้สี่เส้น
เอาสี่เส้นต่อ
สี่เส้นก็อ่าสี่สี่สิบหกร้อยหกสิบเมตร จะได้ลวดหนามจากอัน ร้อยหกสิบเมตร
ร้อยหกสิบเมตร
ครับ
มีม้วนร้อยยี่สิบห้าเมตร กับ
หกสิบสามเมตรบ่ครับ
มีหกสิบสามก็มี แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าเมตรก็มี เอาม้วนร้อยยี่สิบห้าเมตรม้วนหนึ่งบ่แล้วก็อันนี้ม้วนหนึ่ง
อ๋อ แมนครับถูกต้องเลย
เนาะเอาไปต่อกัน
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็ครอบคางเดี๋ยวผมไปสั่งขอบคางข้างใน
ได้
ม้วนใหญ่ๆเลย
อือ อ่ะ
กี่ม้วนเหรอ
อือ สะ เอ่อ
สิบสามเมตรโอเค นะ
โอ้ยมีกระดาษบ่ กระดาษห้อง อันนี้ได้อยู่ โอเค
ไม่เป็นไรค่ะมีที่รองแล้ว
มีทีร่องแล้ว มีทีร่องแล้วขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ กับตอนช่วงเช้าๆของวันอังคาร
ใช่
วันพุธ วันพุธค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะคะ ตอนหนูไปเก็บพริกนะคะ หนูได้ยินเสียงปลาในสระของเรานะคะ กระโดดแบบว่าจุ้มจุ้มจุ้มเลยสงสัยปลาเขาขึ้นมากินเอ่อ ขึ้นมากินเศษเอ่อพวกผักบุ้งพวกอะไรนะคะ หนูก็เลยบอกพี่เนงว่าหนูได้ยินเสียงปลาด้วยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเรามีเมนูผัดตับใส่ดอกหอมนะคะ แล้วก็มีผัดผักบุ้งค่ะ แล้วก็มีนี่ลวกไข่ไว้ให้พี่เมย์ด้วยเหมือนเดิมนะคะ ของทุกๆเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลย แต่ว่าเราขอเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะคะ
เด็ดพริกนะ
อันนี้คือพริกที่เราเก็บมาแต่สวนค่ะ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างฝนตกหนักไหม
ฝนตกหนักมากหนักจนแบบว่าไฟดับ หนูกำลังจะอาบน้ำหนูอยู่ในห้องน้ำแล้วนะ หนูก็ทำอะไรเสร็จแล้ว ดีแต่หนูเอาโทรศัพท์เข้าไปไง หนูก็เลยใช้ไฟจากโทรศัพท์อะไฟฉายจากโทรศัพท์น่ะอาบน้ำและน้ำมันก็มีอยู่ไง หนูเปิดน้ำทิ้งไว้ให้มันเต็มถังตลอด ทีนี้หนูก็เลยรีบๆอาบอาบออกมาปุ๊บไฟก็ดับยาว ดับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนี่แหละ จนถึงตีหนึ่งมาตีหนึ่งพอหนูตื่นขึ้นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บไฟมาปุ๊บเข้าห้องน้ำเสร็จได้แป๊บหนึ่งไฟดับต่อค่ะ ต่อจนถึงประมาณตีสี่กว่านะคะ ไฟค่อยมา แต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนคือน่ากลัวคือตรงที่ฟ้านะคะ ฟ้าฟ้านี่คือแบบทั้งร้องฟ้าทั้งร้องทั้งแลบทีนี้ตอนที่ไฟจะดับอีกน่ะ มีฟ้าลงครั้งหนึ่งก่อน แล้วไฟก็ดับอีก ดับอีกเหมือนมันดับปุ๊บแล้วมันก็มาใหม่แล้วทีนี้ก็ดับยาว ยาวทีนี้น่ะ ฟ้าก็ลงแบบว่าติดต่อกันแบบรัวๆรัวๆเลยนะคะ แบบเสียงดังมากหนูก็กลัว
เออ
หนูตื่นมาช่วงนั้นพอดีไง
เอ้ย มาม่า
มามา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ อัปเดตเช้านี้กับ พี่ทุยนะครับ พี่ทุยกำลังทำอะไรครับพี่
ทำยอดซุ้มครับ
ทำยอดซุ้มอ๋อ นี่เป็นยอดซุ้มนะครับ ตรงส่วนหัวข้างบน ก็จะใช้เหล็กตัดนะครับตัดแล้วก็เอาไปวางไว้ข้างบน ครอบ กันนงกันน้ำด้วยนะครับข้างบนสุด จะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องตัดตัดเหล็กเข้าไปอีก พี่ส่ง
มันคือเสียงหยัง โอ้สี่สิบห้าบ่ได้ดอกถ้าตัดสี่สิบห้ากว้างโพดมันสิต่ำมันสิแมบ
นั่งลง นั่งลงแล้ว นี่แม่
จะนั่งไหมเนี่ย
เออชีต้านั่งเก่งมาก ชูก้าแม่นั่ง ชูก้านั่ง
มุกถอยไป ชูก้า หัว
ทีนี้เหลือชูก้าคนเดียว เร็ว ชูก้าปกติไม่พูดยากชูก้านั่ง นั่งลง ชูก้าหนึ่ง สอง ชูก้าห้ามกินนะ
ไปละ
หยุดชูก้านั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง ชีต้านั่งให้ชูก้าดูเออ ชูก้านั่งทีนี้ ชูก้า ชูก้า ชูก้าฟังมุกชูก้านั่งลง ชูก้าฟังมุกนี่นั่งลง นั่งลง นั่งลงชูก้า นั่งลงเร็ว
มันกระวนกระวายเนาะ โอเค
นั่งลงค่ะเออไม่ใช่อะไรคันก็เลยนั่ง
เออ
หยุดนี่ชีต้าของตัวเอง
โอ้อันตัวนั้นบ่ สามสิบห้าเหลืออยู่สามสิบห้าตัวน่ะตัวเพิ่งนะ
นี่ บ่ถึงสามสิบห้าเมตรต้องไปเตรียมเหล็กใส่กับตัวนี้ ประมาณนี้แหละ
เตรียมใส่กับตัวไหนกับตัวนี้ อืม ของสองหน่อยยังใส่ได้บ่
เตรียมกับรถอยู่ บ่ถึงสามสิบห้า
เอากองสองหน่อยใส่ถึงใส่ พอดีบ่ เตรียมถึงเล็กตัวเจ้าบ่ ตัดไปในสองมันนะ
เดี๋ยวแล้วเอาไปว่างเด้อ นี่เขา ตัดยิ่งตัวนี้เขาไปก่อนนี่ ยิ่งให้มันเปลี่ยนเลย เตรียมกันก็ได้ โผล่ลงมาหน่อยนึง
ทีแล้วเนาะ
อืมเอาเอาสองฝั่งอีกหากันก่อน
อืมมัน ให้มันตรงกัน
สองฝั่งหากันก่อน
เลยมันสี่สิบห้าก่อน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผมกับ เช้าวันนี้เมื่อคืนฝนตก หนักมากครับประมาณ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งฟ้าแบบว่าฟ้าลงแรงมาก จน มุกนี่แบบว่าสะเดิดนะครับ เมย์ก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเลย เพราะว่าฟ้าลงแรงมาก แรงแล้วก็ดังเป็นระยะระยะดังแบบดังสนั่นนะครับ ไฟก็ดับประมาณสี่ชั่วโมงเมื่อคืน ก็คิดว่าฝนน่าจะหยุด ตกแล้วแต่ว่าสงสัยเป็นพึ่ง จะเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูฟ้านี่ครับ เอฟ ซี หลายคนทักมานะบอกว่าอยากให้ไปตกแถวบ้านบ้าง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่เนี่ยฝนตกดีเหลือเกิน ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเนี่ยครับ ตกมาเรื่อยๆหยุดแค่ วันหนึ่ง นะครับวันสองวันแล้วก็ ปล่อยๆมาเรื่อยๆ <coughs> นี่ครับดูฟ้าครับ ฟ้าครึ้มมากเลย ฝนน่าจะตกอีก หลายวัน ผมได้ให้ ช่างทำรั้วนะครับมาทำรั้วตรง ตรงโซนด้านข้างของบ้านของน้องมุกนะครับตรงนี้แต่ว่าจะเป็นแค่รั้วลวดหนามกั้นแนวบริเวณ ซึ่งก็จะมีต้นไทรตัวนี้บังอยู่ บังอยู่นะครับตัวนี้บังอยู่ แนวของรั้วก็จะอยู่ด้านหลังนะครับเป็นรั้วลวดหนาม ซึ่งผมก็ซื้อมา ไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตั้ง พอดีว่า ช่วงนี้ฝนค่อนข้างที่จะ เหมือนหยุดหยุดตกก็เลยให้พี่เบียร์ บอกว่าหา หาคนมาขุดรั้วให้หน่อย นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วแล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น เดี๋ยวทำเป็นไม้คาดธรรมดา เป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กคาดธรรมดาไม่ให้รถ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เข้าไปข้างในนะครับ ไม่ให้รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างใน แล้วก็ ส่วน ระหว่างรั้วก็ใช้ลวดหนามดึงขึงนะครับ ขึงยาวไปเลย ถ้ามองมาจากข้างนอกก็จะมีต้น ต้นไทรเกาหลีบังบังตานิดหน่อยอยู่ ก็จะกลมกลืนไปกับพื้นที่แต่ว่ารถจะไม่สามารถ เข้าไปได้รถหรือว่าคนก็ นอกจากว่าจะกระโดดข้ามรั้วหรือว่าลอด <coughs> แต่ถ้ารถเข้าไปไม่ได้ ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเดี๋ยวจะทำเป็น เป็นตัวล็อก ล็อกกับเสา อันนี้ก็คือหนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดที่ไม่สามารถที่จะจากด้านหน้าเพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นกำแพงไปแล้ว บังไปแล้วนะครับ บัง บังแล้วก็จะเข้าไปไม่ได้ ก็จะช่วยในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ รถยนต์ที่จะขับผ่านเข้าไปก็จะ หยุดไว้แค่นี้อันนี้เพื่อนก็ ขุดให้แล้ว ก็วัดขนาดด้วย วัดความกว้างความ เอาลึกเท่าไหร่พอ
สี่สิบครับ
สี่สิบเซน นี่ครับขุดมาเป็นแบบว่าเป็นแนวสี่เหลี่ยมเลยนะครับข้างล่างนี่จะเป็นดิน ดินเดิม เนี่ยครับผมถมดินขนาดนี้เลยนะเนี่ย ข้างล่างเป็นดินเดิม ครับ ปูนนั่นปูนกรอบบอกหรือปูนสาบ
ปูนเอาปูนเขียวก็ได้ครับ
ปูนเขียวธรรมดา
ตัวจะ
เอฟ ซี ดูนะครับนี่ ดินเก่านะครับจะเป็นสีดำๆ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็น ที่ปลูกมันเก่า